สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมีนาคมนะคะ วันที่ สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของราศีกุมภ์กันนะคะ ราศีกุมภ์เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมธาตุลมกลางธาตุมีดาวราหูเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะ เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณกุมภ์กันนะ อันนี้ดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะ แล้วก็ไพ่เป็นไว้เวอร์ซ่าได้ค่ะ สลับกันได้นะคะ มาดูคุณกุมภ์กันหน่อยนะ ช่วงนี้ เป็นกันยังไงมั่งนะคะ ขอดูหน่อยนะ ความรักของคุณนะคะ ที่มีประเด็นเป็นปัญหากัน เฉพาะคนที่มีประเด็นเป็นปัญหากันนะ The Hermit เงียบมาเลย สี่เหรียญ Page of Wands ห้าเหรียญ และ King of Cup เอาลงมา <laughs> พี่เฮงเฮงติดพี่เฮงเฮงไปต่อไม่ได้ถอยลงมา ก็ดูเนี่ยนะคะ คนรักของคุณกุมภ์ คุณกุมภ์ขาคนรักของคุณนะเป็นยังไงกันบ้างขอดูซิ เจอ Hierophant นะคะอ่าเก้าดาบหกเหรียญ The Sun สี่ถ้วย ขอดูหน่อยนะคะ เรื่องราวความรักของคุณก่อนหน้านี้ มีประเด็นเป็นปัญหาอะไรกันมั่งคุณกุมภ์ ขอดูคุณหน่อยนะ The World เอ้า The Tower เลิกกันมาแล้วเลิกกันมาแล้ว The Queen of Wands นะคะ The Chariot The Fool อ่า มา มาดูกันสิคุณกุมภ์ขาตัวของคุณกุมภ์นะคะ ช่วงนี้คุณกุมภ์อาจจะมีความนิ่งเงียบเงียบเงียบนะคะ เงียบมากนะคะ เงียบแบบฤาษีจำศีลเลยนะคะ เป็นนักพจน์นักบวชฤาษีจำศีลอยู่ในถ้ำกันไปเลยนะคะ เงียบมากนะคะ อยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของการที่คุณอาจจะเหนื่อยล้านะคะ ไม่ว่าจะเรื่องราวของการทำงานก็ช่างนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องราวของการเหนื่อยล้าท้อพอสมควรแหละนะคะ เหนื่อยกับการทำงานนะคะ ถ้าพอหันมาเรื่องราวของความรักนะคะ ความรักของคุณยังรู้สึกว่าคุณรู้สึกดีกับความรักอยู่นะ ยังมีอารมณ์ที่อ่ายังเก็บกอดความรู้สึกในเรื่องราวของความรักไว้ในใจอยู่นะคะเอ่อคุณกุมภ์นะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะ มัธยัสถ์อดออมนะคะ เก็บเงินเก็บทองเก่งนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดูท่าทางจะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งอยู่นะคะ แล้วก็ อาจจะไม่อยากจะจ่ายเงินนะคะ <laughs> มีภาระที่จะต้องจ่ายแต่ยังไม่จากจ่ายก็ได้นะในช่วงนี้นะคะ ตัวของคุณเองนะคะ มีเรื่องราวของความรักนะคะที่เกิดขึ้นในใจนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยท้อกับความรักที่เกิดขึ้นในความรู้สึกเหนื่อยไหมเหนื่อยท้อไหมท้อนะคะ มันมีเรื่องราวของความเหนื่อยท้อเนี่ยคือเหนื่อยที่จะง้อและท้อที่จะง้อแล้วนะคะ รักไหมรักค่ะ ยังยืนยันว่าความรักที่คุณกุมมีให้คนรักยังรักอยู่นะคะ ไม่ได้ อ่าไม่ได้เขาเรียกว่า ท้อได้แต่ไม่ถอยอ่าประมาณนั้นนะคะ รักความรักยังเกิดขึ้นในใจ มีความท้อค่ะ ในเรื่องราวของความรัก แต่ไม่ถอยค่ะ ยังยืนยันว่าฉัน ยังจะสู้ต่อในเรื่องราวของความรักตรงนี้นะคะ ประมาณนั้น แต่นิ่งเงียบมากช่วงนี้อาจจะยังไม่ทำอะไรก็ได้นะคะ เกิดขึ้นในความรู้สึกมีความนิ่งเงียบ อาจจะสวดมนต์ไหว้พระหรืออาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็ได้นะว่าให้ขอขอให้ความรักนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ อยากให้มีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวของความรักอีกสักครั้งได้ไหมมันก็เป็นเหมือนกับความรักเก่าละค่ะ แต่อยากจะให้มันเริ่มต้นใหม่อีกสักครั้งหนึ่งประมาณนั้นก็ได้นะ เพราะยังห่วงหวงยังเก็บเธอไว้ในใจอยู่เลยนะคะ ยังไม่อยากปล่อยเธอออกไปประมาณนั้นนะคุณกุม ทีนี้ในเรื่องราวของ อ่าคนรักของคุณนะคะ ช่วงนี้คนรักของคุณอาจจะมีความเครียดเครียดเครียดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อาจจะมีเรื่องราวของการใช้จ่าย ใช้จ่ายหรือใช้เงินหรือจำจะต้องจ่ายนะคะ ในเรื่องราวอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างคือต้องใช้เงิน จะต้องจ่ายเงินตรงนั้นนะคะ เขาอาจจะมีความเครียด <laughs> นะคะ ในเรื่องราวของภาระการใช้จ่ายของเขาเองนะคะ แต่ถามว่าเขาเป็นยังไง เขามีความสุขดีค่ะ ถึงแม้เขาจะเครียดกับการใช้จ่าย แต่เขาก็มีความสุขดีในพื้นที่ที่เขาอยู่ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องราวของการปฏิบัตินะคะ เป็นคนที่มีศีล รู้สึกว่าจะเป็นคนที่มี อยู่กับเรื่องราวของการสวดมนต์หรือการปฏิบัตินะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะชอบเรื่องแบบนี้ คนรักของคุณกุมนะคะ ประมาณนั้น อาจจะชอบในเรื่องราวของการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมถือศีลนะคะ เป็นแนวนั้นไปนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้เขาอาจจะมีความนิ่งๆเงียบๆนะคะ เซ็งๆเบื่อๆกับความรักนะคะ เกิดขึ้น เขามีความสุขในเรื่องราวของชีวิตของเขาดี แต่พอหันมาเรื่องราวของความรักรู้สึกว่าเขาเซ็งและเบื่อกับปัญหาความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหานะคะ เบื่อเซ็งในมุมของเขานะ ทีนี้ในเรื่องอดีตที่คุณกับเขาสองคนเป็นมาในทิศทางไหนนะคะ คุณสองคนอาจจะมีเรื่องราวของความรักกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีความสุขในเรื่องราวของความรัก ฉันก็รักเธอ เธอก็รักฉัน เป็นความสุขความสมหวังซึ่งกันและกันในความรู้สึกนะคะ อาจจะมีการไปท่องเที่ยวด้วยกันไหนต่อไหนหลายๆครั้งนะคะ มีการไปเที่ยวพักผ่อนไปอะไรต่อมีอะไรด้วยกัน หรือหรือไม่งั้นก็ไปเที่ยวหากันนะคะ อาจจะไปเที่ยวหากันชวนกันไปเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่มันมีเรื่องราวของ ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนกลางนะคะ อาจจะมีอ่าด้วย Queen Queen of Wands นะคะ อาจจะเป็นราชาถือไม้คนนี้นะคะ ที่เออไม่ใช่ราชาสิ ราชินีถือไม้นะคะ คนนี้ที่อาจจะเฝ้ามองพฤติกรรมของคุณกุมและคนรักของคุณกุมเพราะเขาอยู่ตรงกลางนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการเฝ้ามองในเรื่องราวของพฤติกรรมของคุณและคนที่มีประเด็นเป็นปัญหากับคุณกุมนะคะ จึงทำให้มีเรื่องราวของการแตกแยกแตกหักในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ อาจจะไปเที่ยวไหนมาหรือทำกิจกรรมอะไรร่วมกันมาแล้ว เขาอาจจะไปสังเกตเห็นอะไรสักอย่างแล้วก็เลยเกิดเรื่องราวของการที่คุณกุมกับคนรักของคุณที่มีประเด็นเป็นปัญหาจำจะต้องได้เลิกลาจากกันไป เพราะคนกลางคนนี้นะคะ คนที่เป็น Queen of Wands นี่แหละค่ะที่เขาจะจะอาจจะจับพิรุธอะไรของพวกคุณได้อาจจะความแตกทำอะไรกันแล้วเขาจับได้อะไรประมาณนั้นด้วยก็ได้นะคะ อันนี้คือเรื่องราวของอดีตที่ผ่านมาในของในในเรื่องราวของคุณนะคะ ทีนี้มา ถ้าหากว่าคุณกุมนะคะ บอกคนรักของคุณได้ คุณกุมจะบอกคนรักของคุณว่าอะไร ขอดูคุณหน่อยนะคะ คุณกุมนะ ถ้าคุณบอกคนรักของคุณได้ จะบอกว่าคนรักที่มีประเด็นเป็นปัญหานะคะ ถ้าคุณกุมอยากจะบอกคนที่มีประเด็นได้เนี่ย ถ้าคุณบอกได้คุณจะบอกว่าอะไร Eight of Cup ค่ะ The Devil Queen of Swords ไปเห็น The Devil ทีไรก็จะขำทุกทีไง <laughs> นะคะสี่ไม้ อืมหกถ้วยอ่ะมีการมาง้อขอคืนดีกันด้วยแหละแอนแน่ <laughs> นะคะ คุณกุมนะคะ คุณไปง้อเขาหรือเขามาง้อคุณคะเนี่ยมีการง้อขอคืนดีกันด้วยนะคะ Eight of Cup คือเรื่องราวของความรักความรักมันยังอยู่ตรงนี้นะคะ ฉันมีเธอและเธอมีฉันนะคะ เป็นเรื่องราวของความรักที่คุณและเขาต่างฝ่ายต่างมีกันและกันนะคะอ่าฉันมีเธอและเธอก็มีฉันนะคะอ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งจดก่อน เดี๋ยวลืม <laughs> นะคะเพราะเอาไว้เป็นหัวข้อเดี๋ยวลืมนะคะ ในเรื่องราวของความรักที่คุณกุมมีให้คนรักนะคะ คนที่มีประเด็นนะ ฉันรักเธอเธอรักฉันต่างฝ่ายต่างมีกันและกันอยู่ในใจนะคะ จะประคองความรักนี้ไปด้วยกันในเรื่องราวของความรักของเราถึงแม้มันจะยากเย็นแสนเข็ญนะคะ ความรักของเราสองคนมันไม่เลิกจากกันได้หรอกค่ะ เลิกกันยังไงก็กลับมาหากันอยู่ดี จะให้เลิกให้ตายมันก็ต้องกลับมาหากันอยู่ดีเพราะอะไร เพราะมันผูกพันกันนะคะ อาจจะตั้งแต่อดีตชาติด้วยล่ะค่ะที่คุณผูกพันกันมาไม่ใช่แค่ชาตินี้นะคะ ผูกพันกันมาตั้งแต่เนิ่นนานนะคะ รักกันข้ามภพข้ามชาติก็ว่ากันไปนะคะ รักกันคิดถึงกันค่ะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ สายใยบัวมันมีสายใยที่เยอะมากนะคะ ตัดไปแล้วดึง ไกลแค่ไหนมันก็ไม่ขาดค่ะมันก็ยืดตามสภาวะนะคะฉะนั้นดูแล้วคุณกุมกับคนรักของคุณนะคะเป็นเหมือนสายใยบัวละค่ะดึงยังไงมันก็ไม่ขาดนะคะมันยืดไปเรื่อยนะคะไม่ขาดค่ะเดี๋ยวคุณสองคนก็กลับมาหากันนะคะตามดูสถานการณ์คุณกุม มีความรู้สึกว่าบอกคนรักว่าเธอรักฉันฉันรักเธอฉันรู้ว่าเธอก็รักฉันและฉันก็ยังรักเธออยู่นะคะเรายังมีกันและกันอยู่มันยังขาดจากกันไม่ได้ แต่ฉันยังตั้งกำแพงในใจของฉันอยู่ ฉันยังมีอีโก้มีม่านมีฟอร์มในมุมของฉันอยู่แต่ให้ฉันไปง้อเลยฉันก็ยังไม่อยากไปแต่ถามว่ารักไหมรักคิดถึงไหมคิดถึงอดเอาเออนะคะคิดถึงก็อดเอา อยากที่จะไปง้อขอคืนดีเหลือเกินแต่ยังไปไม่ได้มันติดอะไรติดครอบครัวนะคะฉะนั้นดูแล้วคุณกุมน่าจะมีเรื่องราวของความรักสามเศร้านะคะที่มันเป็นครอบครัวอยู่ตรงกลางนะคุณกุมไปไม่ได้ติดครอบครัวค่ะมาง้อคนรักไม่ได้นะจ๊ะมาง้อคนรักที่มีประเด็นเป็นปัญหากันไม่ได้นะจ๊ะอันนี้คือเรื่องราวของคุณกุมนะคะอันนี้ถ้าใครไม่ตรงก็อย่าโวยอาจารย์นะจ๊ะอาจารย์อ่านตามไพ่หนา อืมมาทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่า ถ้าคนรักของคุณกุมนะคะชาวส่องบอกคุณได้ เขาจะบอกคุณว่าอะไรขอดูหน่อยนะคะชาวซองถ้าชาวส่องบอกคุณกุมได้ชาวส่องจะบอกว่า บอกว่า สิบเหรียญ โผล่ขึ้นมาเลยสิบเหรียญอ่ะ The High Priestess นี่ความรักแอบซ่อนคิดถึงคิดถึง คิดถึง <laughs> ฉันเฝ้าคิดถึงเธอเออเพลงอะไรเนี่ยแต่งเอง <laughs> นะคะ Knight of Wands นะคะและแปดเหรียญนะจ๊ะมีเรื่องราวของ อ่า มีเรื่องราวของการทำงานนะคะตัวของคุณอ่าคนรักของคุณกุมนะคะคนที่มีประเด็นเป็นปัญหา เป็นช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องราวของความ เต็มพร้อมบริบูรณ์นะคะการงานการเงินความรัก ทุกอย่างนะคะมีความพร้อมนะคะบ้านรถที่ดินเงินทองมีความสุขมีความเพียบพร้อมแต่เขายังขาดเรื่องราวของความรักค่ะ นะคะขาดเรื่องราวของความรักขาดเรื่องราวของความรักที่มีความแอบซ่อนนะคะที่เกิดขึ้นในใจของคนคนนั้นนะคะคิดถึงเฝ้ามองนะคะคนรักของคุณกุมอยากบอกว่า ฉันมีความเพียบพร้อมการงานการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินของฉันมีความพร้อมเงินทองฉันมีพร้อมณเวลานี้แต่ ฉันคิดถึง ได้แต่เฝ้าคิดถึงเธอรอเมื่อไหร่เธอจะกลับมา รอเมื่อไหร่เธอจะมาหาฉันอีกครั้งและเมื่อไหร่เราจะเริ่มเรื่องราวของการในเรื่องราวของความรักของเราสองคนไปในทิศทางที่เริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งรู้แหละว่ามันจบในเรื่องราวของความรักจบมันไปมันจบแล้วก็จริงแต่มันขาดจากกันไม่ได้ฉันก็รักเธอและคิดถึงเธอมากเหมือนกันได้แต่เฝ้ามองส่องโซเชียลนะคะส่องไม่เห็นก็ส่องนะคะ มีการเฝ้ามองส่องโซเชียลกันอยู่นะคะบางคนอาจจะบล็อกกันบางคนอาจจะไม่ได้บล็อกนะคะบางคนอาจจะเลิกเป็นเพื่อนกันไปเลยก็มีนะคะมีแต่ความเฝ้าส่องหาส่องหาแล้วก็เฝ้ามองคิดถึงทนเอานะคะ อยากเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักอีกสักครั้งนะคะอยากจะประคองความรักนั้นอีกสักครั้งแต่ตัวนี้นะคะเขาเน้นการทำงานมากๆคนรักของคนกุมนะคะที่มีประเด็นเป็นปัญหาคนนี้นะคะตั้งใจทำงานหาเงินนะคะตั้งใจอยากมีเงินเก็บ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 นะคะเก็บหอมรอมริบเขาเป็นคนที่ตั้งอกตั้งใจในการทำงานมากๆในช่วงนี้นะคะอาจจะกลายเป็นว่าเหมือนกับว่า ทำงานเยอะจนไม่มีเวลาที่จะไปทักทายหาก็ได้นะประมาณนั้นนะคะคิดถึงเฝ้ามองอยากเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะนี่คือบอกคุณกุมนะจ๊ะ อืมคุณกุมขาเขาก็ยังรักคุณนะคะชาวสองขาคุณกุมก็ยังรักคุณเหมือนกันนะคะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างยังรักกันแต่มันมีติดอีโก้นะคะอีโก้อีถือดาบใส่กันนี่แหละค่ะ อ่าแล้วก็อาจจะติดครอบครัวนะคะทางใดทางหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะในเรื่องราวของความรักของคุณสองคนจึงเข้าหากันไม่ได้อยากไปง้อกันแหละอาจจะมีเรื่องราวของการเลิกไปแล้วแต่คิดถึงกันขาดกันไม่ได้ค่ะจะกลับไปง้อกันติดคนกลางนะคะคนกลางบ้านใครก็ไม่รู้แหละนะคะมีคนกลางฉะนั้นติดตรงนั้นไปไม่ได้นะจ๊ะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่า อนาคตของคุณกุมและคนรักของคุณนะคะเป็นไปในทิศทางไหนขอดูหน่อยนะจ๊ะ ขอดูหน่อยนะ Eight of Wands นะคะ The Magician Eight of Swords อืมเจ็ดดาบและสี่มาอ่าสี่ดาบนะคะ อ่าการเริ่มต้นของคุณทั้งคู่นะคะดูแล้วอนาคตของคุณจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะยังไงก็จะประคองความรักจะเริ่มต้นใหม่จะใช้ จะใช้ความสามารถจะใช้วิธีการและจะใช้แผนการที่จะเข้ามาหากันและเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนะคะยังไงยังไงก็ต้องมีโอกาสนั้นได้เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งแน่ๆนะคะรู้ว่ามันยากแหละที่จะไปมาหาสู่กันเนี่ยแต่ ฉันจะทำให้ได้นะคะไม่รู้ฝั่งไหนล่ะค่ะเป็นคนมาก่อนนะไม่รู้ว่าคุณกุมจะไปก่อนหรือเขาจะมาหาคุณก่อนไม่รู้ใครนะแต่มีเรื่องราวของการที่จะมามาหากันมาง้อขอคืนดีกันตรงนั้นนะคะแต่ต้องใช้แผนในการมานะคะถ้าคุณไม่ใช้แผนจ้างให้คุณก็ไม่ได้มานะคะคุณต้องใช้แผนการวิธีการมาง้อกันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ลดอีโก้ลงด้วยกันทั้งคู่นะจ๊ะฉะนั้นคุณสองคนไม่มีทางได้กลับมารักกันอีกครั้งแน่นอนอันนี้อาจารย์อ่านตามไพ่นะคะ อาจจะมีเรื่องราวของความรักสามเศร้าเกิดขึ้นแน่นอนในเรื่องราวของคุณกุมนะคะ อ่าพิจารณากันอีกทีนะคะคนไหนตรงไม่ตรงหรือคนไหนตรงแล้วมันสลับข้างกันก็เอาไปดูกันอีกทีนะ ถ้าใครตรงก็ไปใช้ได้นะคะแต่ถ้าใคร คิดว่ามันเป็นไพ่ของคุณแล้วคุณก็พากันมาอ่าคอมเมนต์ด่าอาจารย์นะคะไม่เอานะเพราะว่าอาจารย์เป็นตัวกลางนะคะอ่านไพ่ให้คุณให้คุณเอาไปเป็น guideline ฉะนั้นถ้าใครจะไปด่ากันไปด่ากันเองใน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  ช่องทางของคุณสองคนกันเองนะคะไม่ต้องมาด่าฝากทางช่องนะเพราะคนที่อ่านคืออาจารย์นะคะก็แต่คนที่เขาคอมเมนต์มาดีๆน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะคะมันก็มีแค่ไม่กี่คนนะคะที่คอมเมนต์มาไม่ดีงั้นก็ฝากด้วยนะคะยังไงก็สงสารอาจารย์ด้วยอาจารย์เป็นคนอ่านนะคะแล้วก็ ก็ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรนะเบอร์โทรแอดไลน์เบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้าค่ะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ใครจดไม่ทันไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะจะเขียนลงไว้ให้ข้างล่างนะคะและใครต้องการให้คนรักกลับมานะคะง้อแล้วง้ออีกไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็ติดต่อกับอาจารย์ได้ค่ะอาจารย์มีวิธีช่วยนะคะแต่ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละคู่ด้วยนะ อ่าบางคู่ไม่ต้องรอให้เลิกกันหรอกค่ะเลิกมันทำกลับยากนะคะฉะนั้นพอมันค้างคาคาราคาซังเริ่มจะมีปัญหาก็ผูกไว้เลยก็ได้ค่ะจะได้ไม่ต้องเลิกกันนะคะ อ่า แล้วก็อาจารย์ดูดวงตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงยี่เอ่อถึงสิบแปดนาฬิกาทุกวันนะคะ ยกเว้นวันพระนะคะค่าครูในการดูดวงนะคะช่วงกลางวันตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าใครต้องการคิวดึกนะคะคิวกลางคืนนะคะทักถามอาจารย์อีกทีนึงนะคะอันนั้นค่อยว่ากันเนาะแต่ส่วนมากอยากให้เป็นกลางวันนะคะเพราะว่าช่วงเย็นแล้วอาจารย์ไม่ค่อยจะไหวนะคะก็กลางวันทักมานะคะราคาในโปรโมชั่นกลางวันนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ โอเคอันนี้ตามนี้นะคะในราศีกุมสิบถึงสามสิบเอ็ดมีนานะคะเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์จะมาให้เร็วกว่านี้นะคะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาจารย์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ